สพฐ.วางมาตรการป้องกันการทุจริตหลังศบคไฟเขียวให้จัดสอบข้าราชการสพฐ.สิบเอ็ด รายการเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดร.อำนาจวิชยานุวัฒน์ เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเปิดเผยว่า ขณะนี้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้จัดทำมาตรการป้องกันการทุจริตในการสอบสรรหาข้าราชการขึ้นมา เนื่องจากทางศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า มีมติอนุมัติให้สพฐ.จัดสอบคัดเลือกข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาสังกัดสพฐ.ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สิบเอ็ด รายการสำหรับมาตรการป้องกันการทุจริตในการสอบสรรหาข้าราชการสพฐ.มี สาม ข้อด้วยกันดังนี้ค่ะ หนึ่ง ห้ามไม่ให้ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในสังกัดเข้าไปเกี่ยวข้องหรือกระทำการใดๆที่มีเจตนาเป็นการกวดวิชา จัดทำเอกสาร จำหน่าย แจก หรือกระบวนการอื่นใดที่ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้เข้าสอบโดยเด็ดขาด ซึ่งเลขาธิการกพฐ.ได้แจ้งไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกเขตทั่วประเทศแล้วว่าหากพบข้าราชการทำการติวสอบจะได้รับโทษทางวินัยอย่างแน่นอน สอง สอดส่อง กำกับดูแลข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในสังกัดและเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษเกี่ยวกับการป้องกันการทุจริต รวมทั้งป้องกันไม่ให้มีการแสวงหาผลประโยชน์ในการสอบ และ สาม กำหนดบุคคลในทางลับเพื่อตรวจสอบติดตามบุคคลที่มีพฤติการกรณีดังกล่าว และให้มีการแต่งตั้งเป็นกรรมการที่เกี่ยวข้องกับการสอบ ทั้งนี้หากมีเหตุการณ์ใดที่สอบไปในทางทุจริต สามารถแจ้งไปยังศูนย์ปฏิบัติการสรรหาข้าราชการสังกัดสพฐ.หรือรายงานโดยตรงมาที่เลขากพฐ.โดยด่วนที่สุดค่ะ การสอบสรรหาข้าราชการสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจะเริ่มดำเนินการสอบในเดือนกรกฎาคมนี้ โดยจะเริ่มสอบรองผู้อำนวยการสถานศึกษาในวันที่ สี่ กรกฎาคม สอบคัดเลือกครูผู้ช่วยกรณีพิเศษในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม และสอบคัดเลือกรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้ค่ะและส่งท้ายกันนะคะ ด้วยการรายงานสถานการณ์การติดเชื้อของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ประจำวันของทั่วโลกและในประเทศไทยนะคะ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ในประเทศไทยเรานั้นจะเริ่มคลี่คลายลงแล้วก็ตามค่ะ แต่เราก็อย่าลืมที่จะละเลยนะคะ การปฏิบัติตามข้อปฏิบัติของกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะคะ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกค่ะ และทั้งหมดนี้คือเที่ยงวันทันข่าวสพฐ.สวัสดีค่ะ